ขนมเปี๊ยะ ป๋าเทพได้แล้วครับผมมา <laughs> ขนมเปี๊ยะป๋าเทพ สั่งวันนี้ได้กินปีหน้า <laughs> โอ้กว่าจะได้นี่นะ สั่งมาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่มีข่าวตอนแรกๆนะครับแอดมินก็สั่งเลย นะนี่ได้แล้วโอ้โหสั่งเดือนนี้ได้กินเดือนหน้านะ ของเขาดีของเขาดี นะไอ้พวกสามกีบกินแล้วจะชักตายแน่นอนครับดูฮะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนี่ แกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ นะว่าขนมเปี๊ยะป๋าเทพจะ อร่อยไหม จะสกปรกไหมนะฮะ นะ ได้มาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย นะเขาบอกว่า ไอ้พวกสามกีบมันไปด้อยค่าขนมป๋าเทพว่า ขนมสกปรกว่างั้น นะ เพราะว่า ป๋าเทพเนี่ยนะไปด่าพวกมันมันก็เลยด่าป๋าเทพนี่ฮะ โอ้ ได้เยอะเชียวกล่องนี้ห้าร้อยบาทนะครับ มีกล่องเล็กนะฮะกล่องเล็กแล้วก็มี กล่องเป็นแบบนี้สองกล่อง นี่สองกล่องเลย นี่ฮะโอ้โห นะ เดี๋ยวมาแกะกินอันเล็กก่อนละกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับนะ ไม่รู้ไส้อะไรนะ เดี๋ยวเราแกะก่อน นี่ฮะขนมเปี๊ยะป๋าเทพ อ่า นี่โอ้โหชิ้นใหญ่มากครับท่าทางจะอร่อย นะ นี่ฮะอือหือเห็นไหมฮะ นะขนมเปี๊ยะป๋าเทพครับ อืม อือหือ หวาน มีความ มีความมัน มีความไข่แดง อืม อืม อร่อยครับ กินกับกาแฟ กินกับกาแฟตอนเช้า จิบกับโอวัลตินก็คงอร่อยวันนี้ อันนี้แป้งก็จืดๆนะก็หวานไส้ก็หวานหวาน แต่ไม่หวานมากนะครับ หวานกำลังดี ไม่เลี่ยน อืม ขนมปังนุ่มอืม อืม <coughs> อืม ก็ติดคอนะ ต้องมีน้ำหน่อย อืม อืม นะฮะอืม อืม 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 ตอนนี้มันส่งแล้วนะครับขนมเปี๊ยะอันแรก อืม ขนมเปี๊ยะอันแรกอร่อยจริง อร่อยมากเลย อืม ลองลองลองแป้งจัด อ่าอร่อยครับขนมเปี๊ยะขั้นเทพ